มาหารายได้เสริมด้วยเมนูไมโลโรงเรียนกันครับ ย้อนวัยไปกับเครื่องดื่มรสชาติที่คุ้นเคยในวัยเด็กนะครับ และสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เข้มข้นมาก แถมยังเป็นสูตรที่ไม่ใช้นมสดอีกด้วยครับ และท้ายคลิปผมยังมีคำนวณต้นทุนเผื่อใครจะนำไปขายอีกด้วยนะครับ เรามาเตรียมส่วนผสมและมาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งไฟต้มน้ำให้เดือดกันครับ ผมจะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สาม ลิตรครับ ต้มจนน้ำเดือดแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เทผงไมโลลงไปได้เลย คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ และตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ และตามด้วยครีมเทียม คนให้เข้ากันได้เลยนะครับ คนให้แน่ใจว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหอมมากๆเลยนะครับเนี่ย เราจะมาพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปกรอกใส่ขวดกันขวดที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะขนาดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เราไปกรอกใส่ขวดกันเลย มาดูว่าเราจะกรอกได้ทั้งหมดกี่ขวดครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ รสชาติต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนย้อนวันวานไปตอนสมัยยังเด็กเลยนะครับเนี่ย หรือจะเอาไปใส่ขวดขายแบบแช่เย็น แบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ ขายช่วงตอนเย็นหลังเลิกเรียน เด็กๆต้องวิ่งใส่แน่นอน ถ้ารู้ว่าร้านนี้มีไมโลอร่อยๆรอเขาอยู่ครับ ขวดหนึ่งผมบรรจุอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆครับ ส่วนเรื่องต้นทุนนะครับ ผงไมโลผมใช้อยู่ที่ หนึ่งถุง เก้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับ ครีมเทียม สองร้อย กรัม คิดเป็นต้นทุนอยู่ที่ สิบห้าจุดหก บาทครับ น้ำตาลทรายขาว สามร้อย กรัม คิดเป็นต้นทุน เก้าจุดสาม บาทครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า บาทครับ และทั้งหมดนะครับ สามารถชงได้ถึง สิบแปด ขวด ก็จะตกต้นทุนขวดละ สิบจุดหก บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับขวด เพื่อนๆก็ลองไปเลือกหาดูกันได้ครับ แต่อย่าลืมบวกเรื่องต้นทุนขวดกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ